คุณอยากออกแบบร้านอาหารใช่ไหม อย่าเพิ่งตัดสินใจออกแบบนะครับ หากยังไม่ได้ฟังคลิปนี้ เปิด 5 เทรนด์ออกแบบร้านอาหารให้ปังรับปี 2025 จะมีเทรนด์อะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ 1ครับ คุณจะต้องออกแบบร้านให้ลูกค้าจดจำร้านของคุณให้ได้ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะครับ ลูกค้าไม่ได้ต้องการมาเพียงแค่รับประทานอาหารอร่อยๆแต่เพียงอย่างเดียวแล้วนะครับ การรับประทานอาหารที่อร่อยย่อมต้องมาพร้อมกับบรรยากาศที่ดีด้วย ถ้าคุณออกแบบร้านของคุณให้มีบรรยากาศที่ดี มีการตกแต่งที่น่าสนใจ มีการใช้ธีมต่างๆที่แตกต่าง ที่คุณคิดว่าคุณจะสรรสร้างธีมร้านของคุณให้มันโดดเด่นได้เมื่อธีมของคุณแตกต่างแล้ว มีบรรยากาศที่ดีแล้ว มีการนำแสงไฟตกแต่งต่างๆ มาช่วยให้ร้านของคุณมีบรรยากาศที่ดี เมื่อร้านของคุณมีบรรยากาศที่ดี ลูกค้าที่เข้ามาจะเกิดความประทับใจและจดจำร้านของคุณได้ง่ายครับ รวมถึงเขาสามารถบอกต่อเพื่อนๆของเขาให้มาใช้บริการร้านของคุณได้ง่ายอีกด้วย อย่าลืมนะครับ บรรยากาศที่ดีจะสามารถทำให้ยูทูบเบอร์ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้มีมากมายเลยครับ ยูทูบเบอร์คนดังเมื่อเห็นว่าร้านอาหารร้านนี้มีบรรยากาศที่ดี น่าสนใจ น่าปั้นยอดวิวได้ เขาก็จะมารีวิวร้านอาหารของคุณ เมื่อยอดวิวก็สูงมีคนติดตามเยอะ ก็จะมีคนนั่นนะครับ ติดตามมาจากช่องของเขามาทานร้านอาหารของคุณ เห็นไหมฮะ การออกแบบร้านอาหารให้น่าสนใจและแตกต่าง ไม่เพียงแต่ทำให้ลูกค้าจดจำและบอกต่อเท่านั้น ยังสามารถทำการตลาดผ่านยูทูบเบอร์ได้ด้วย อย่าลืมนะครับ ร้านอาหารไม่ได้มีแค่รสชาติอาหารที่อร่อยอย่างเดียว ต้องมาพร้อมกับ บรรยากาศที่ดีให้น่าจดจำและประทับใจด้วยครับ 2 ครับ ดีไซน์มีการยืดหยุ่นได้ เดี๋ยวนี้ร้านอาหารไม่ได้มีการจัดโต๊ะนั่งธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ร้านอาหารจะมีดีไซน์ที่ยืดหยุ่นได้มากกว่าเมื่อก่อน เช่นฮะ โต๊ะอาหารไม่จำเป็นต้องนั่งด้วยเก้าอี้เสมอไป อาจจะมีบางโซนที่นั่งด้วยเก้าอี้ บางโซนนั่งแบบเป็นหลุมลงไปหย่อนขาได้ บางโซนเป็นนั่งแบบมีเชือกห้อยไว้ตรงริมระเบียงชมกับบรรยากาศริมแม่น้ำ หรือบางโซนอาจจะมีการตกแต่งให้มีซุ้มที่สวยงามและแตกต่าง เห็นไหมครับว่าดีไซน์ที่ยืดหยุ่นสามารถสร้างบรรยากาศที่หลากหลายให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการได้ ในส่วนของ outdoor ครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นส่วนที่เป็นพื้นที่โล่งๆ แต่เดี๋ยวนี้ร้านอาหารส่วนใหญ่ในโซน outdoor จะมีการทำหลังคาแบบพับอัตโนมัติได้ เวลาฝนตกก็สามารถที่จะดึงรอกแบบอัตโนมัติให้ปิดได้ เห็นไหมครับว่าเทคโนโลยีกับดีไซน์ได้พัฒนาไปไกลกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆแล้ว ถ้าเราก้าวตามไม่ทัน ร้านอาหารของคุณก็จะไม่สามารถที่จะสู้กับคู่แข่งได้ อย่าลืมนะครับ ดีไซน์จะต้องมีการยืดหยุ่นมีหลายฟังก์ชัน ที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ครับ 3 ครับ ดีไซน์ต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในปี 2025 นี้นะครับ ระบบการสั่งอาหารต่างๆ อาจจะไม่ได้ใช้เด็กเสิร์ฟแล้วนะครับ คุณลองสังเกตดูว่าร้านอาหารที่ก้าวตามเทคโนโลยีในประเทศไทย ไม่ต้องพูดถึงเมืองนอกนะครับ เมืองนอกอาจจะไปไกลกว่านี้ละ แต่ในประเทศไทยมีการพัฒนาหลายร้านแล้วครับ ที่มีระบบการสั่งอาหารด้วย QR code บางที่ก็จะมีการสั่งอาหารด้วยหน้าจอสัมผัส บางที่ไปไกลกว่านั้นครับนำระบบ AI มาใช้ให้เกิดประโยชน์ AI สามารถแนะนำเมนูโปรโมชั่นของคุณได้ ทั้งยังสามารถอธิบายเล่าเรื่องราว ร้านอาหารของคุณให้กับลูกค้าประทับใจได้อีกด้วย การคิดเงินแล้วกดคิดเงินจากหน้าจอนั้นได้เลยครับ เพียงแค่ให้พนักงานมาตรวจสอบรายการอาหารว่าตรงไหมเท่านั้น ระบบต่างๆที่นำมาใช้สร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้าครับ เมื่อลูกค้าเกิดความสะดวกสบาย อาหารมีรสชาติที่อร่อย บรรยากาศสุดแสนจะประทับใจ เป็นไปได้ยากเลยครับที่ลูกค้าจะไม่แนะนำและบอกต่อ ผมเชื่อว่าดีไซน์ที่บวกกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย จะทำให้ร้านของคุณนั้นแตกต่างไปจากคู่แข่งแน่นอนครับ 4 ครับ ดีไซน์ที่มีเรื่องราว ดีไซน์ที่มีเรื่องราวเป็นยังไงครับ คุณสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้ดีไซน์การตกแต่งร้านอาหาร หรือดีไซน์ในการตกแต่งร้านทั่วๆไป ไม่ได้เป็นดีไซน์แบบปกติทั่วไปแล้วนะครับ เทรนด์ในปัจจุบันนี้ดีไซน์สามารถบอกเล่าเรื่องราวได้ หากร้านอาหารของคุณอยู่ในสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ หรือร้านอาหารของคุณอยู่ในที่ที่คุณสามารถขายเอกลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นของคุณได้ หรือแม้แต่ร้านค้าทั่วไปก็แล้วแต่ครับที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ แต่เขาสามารถที่จะสร้างเรื่องราวของร้านเขาเช่นร้านเขาเปิดมา 50 ปี 100 ปี มีการสั่งสมประสบการณ์จากรุ่นคุณทวด มาเป็นคุณพ่อและมาต่อยอดถึงรุ่นเขา มีการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าอย่างมากมาย สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นความประทับใจของพวกเขาครับ และเขาสามารถนำเรื่องราวต่างๆ เหล่านั้นนะครับ มาถ่ายทอดผ่านดีไซน์ ถ้าดีไซน์สามารถบอกเล่าเรื่องราวได้ ลูกค้าจะเกิดความประทับใจครับว่าดีไซน์นี้ไม่เหมือนกับทั่วไป ไม่ว่าเราจะมองไปยังผนังด้านนี้ เพดานตรงนี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้เรารับรู้ผ่านทางสายตา เห็นไหมครับว่าการออกแบบดีไซน์ในปัจจุบันไม่ได้ออกแบบให้สวยอย่างเดียว แต่ดีไซน์นั้นถ้าสามารถบอกเล่าเรื่องราวความประทับใจเกี่ยวกับร้านของคุณได้ หรือบ่งบอกถึงพื้นที่ประวัติศาสตร์สถานที่นั้นๆ ที่ร้านของคุณตั้งอยู่ได้ ร้านของคุณจะมีความแตกต่างครับ และเมื่อเกิดความแตกต่างก็จะเกิดการบอกต่อ นี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นเทรนด์ปี 2025 ที่การออกแบบเดิมๆในอดีตไม่สามารถนำมาใช้ได้ในปัจจุบันแล้วครับ 5. บรรยากาศที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ในยุคปัจจุบันครับการออกแบบที่สามารถนำบรรยากาศที่มีความเป็นธรรมชาติมาอยู่ในดีไซน์การออกแบบได้ งานออกแบบนั้นจะสามารถสร้างความผ่อนคลายให้กับลูกค้าได้ คุณลองคิดดูสิครับถ้าร้านอาหารของคุณมีการนำสีเขียวของต้นไม้ มีการนำต้นไม้มาอยู่กลางร้าน มีการนำพุ่มไม้มาประดับตกแต่ง เมื่อมีพื้นที่สีเขียวเยอะ ลูกค้าที่เข้ามารับประทานอาหารในร้านก็จะรู้สึกผ่อนคลาย ในมื้อเย็นหรือมื้อกลางวันที่ลูกค้าอยู่ในเมืองครับ บางครั้งอาจจะเครียดจากการทำงาน หรือไม่ได้สัมผัสกับธรรมชาติเลย ถ้าเข้ามารับประทานในร้านอาหารของคุณแล้วเจอสีเขียว และมีความเป็นธรรมชาติ สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ จะสร้างความผ่อนคลายกับลูกค้าของคุณได้ คุณลองสังเกตดูสถานที่ที่สำคัญระดับโลกสิครับ เช่น สนามบินสิงคโปร์ มีการตกแต่งด้วยพุ่มไม้สีเขียวนำต้นไม้มาประดับตกแต่ง เพราะเขาต้องการให้ผู้โดยสารที่เดินทางมาหรือใช้บริการในสนามบิน เกิดความผ่อนคลายไงครับ 2 นะฮะ เดอะมอลล์งามวงวานคุณเห็นไหมครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ เดอะมอลล์งามวงวานที่เพิ่งรีโนเวทไปก็นำพุ่มไม้สีเขียวนำต้นไม้มาประดับตกแต่งในห้างสรรพสินค้าของเขาเต็มไปหมดเลย เห็นไหมครับว่าดีไซน์ที่ใช้บรรยากาศเชื่อมโยงกับธรรมชาติได้ จะสร้างความแตกต่างให้กับร้านอาหารของคุณได้ และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าของคุณเกิดความประทับใจ อย่าลืมนะครับ ดีไซน์ที่เชื่อมโยงธรรมชาติให้เข้ามาอยู่ในดีไซน์ได้ สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้อย่างดีเลยครับ สำหรับ 5 เทรนด์ที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมด เป็นเทรนด์ที่ควรนำไปปรับใช้ ถ้าคุณสามารถนำไปปรับใช้นำไปประยุกต์ได้ ผมเชื่อว่าร้านอาหารของคุณปังและมียอดขายเข้ามามากกว่าที่คาดคิดไว้แน่นอน แต่บางครั้งนะครับเราก็คิดเองไม่ได้ บางครั้งเราอาจจะจำเป็นต้องหาผู้ช่วยมาช่วยคิดถึงแนวคิดต่างๆ เหล่านี้ THAIMAWEE ของเราครับเป็นบริษัทที่ออกแบบด้วยแล้วก็ตกแต่งด้วย เรามีดีไซเนอร์มัณฑนากรมากมายหลายท่านครับ ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการออกแบบร้านอาหารมาแล้วอย่างมากมาย เราสามารถให้คำแนะนำกับคุณได้ หรือคุณสามารถนำไอเดียหรือธีมของคุณไปบอกกล่าวให้เขาประยุกต์ต่อได้ งานดีไซน์เป็นงานที่สำคัญครับ ถ้าเราออกแบบดีไซน์ทุกอย่างออกมาสวยงามโดดเด่น ร้านอาหารของคุณก็ยากที่จะไม่ประสบความสำเร็จ อย่าลืมนะครับ คิดถึงงานออกแบบร้านอาหาร คิดถึง Thaimawee ครับ